เขาแบบ
จริง
นี่ไง
ค่ะ
ซุปตาว่ะดูซุปตาออร่าเขาจับเนาะพี่เนาะ
เออ นะคะ
แกงส้มออร่าเขาจับ
เต๋า Kacha Kacha ตัดผมใหม่เอี่อเอี่ยมนี่ยืมมาจากพี่กฤษวันจูทรีโซนะคะ
ใส่เอียมน่ารักนะเน ย
สีแบบว่าแป่นมากคอนเซ็ปต์ว่าสีส้มนะคะ
ค่ะ แป่นจริง
คือถ้าเต๋าจะขาวสักขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
พี่แจ็คอย่าได้ยืนใกล้น้อง
<laughs> เอ
ใช
เลยดี
อ
่พี่ก็จะอีกเป็นอีกสีผิวหนึ่งนะคะ
กว่า
ค่ะ
กินนีออนเข้าไปนะคะน้องเต๋า Kacha
<laughs>
นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีชมพู่อารยามางานนี้ด้วยนะคะ ก็จะมาอัปเดตกับอาการคุณพ่อ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อยังไม่ออกจากห้องผ่าตัดเลย
ชมพู่นี่ออกงานบ่อยอะเนี่ย
อ๋อ
ค่ะนะคะก็มาแบ่งชนะด้วยตอนแรกก็มีค่ะว่าจะมีบอย
ช่วงนี้
ค่ะ
ปกรณ์มีโป๊ปมีอะไรมาสมไม่มีใครมาเลย
มันศิลปิน
พอเพิร์ด
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
ใช่นะคะก็เป็นรางวัลไม่รู้ดูทันหรือเปล่า
ไปหมด
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราไปดูก่อนเลยนะคะสองคู่จิ้นใครฮอตกว่ากันไม่รู้รู้แต่
ค่ะ
พี่อะ virgin
อยากได้หมด
เออ
อุ้ยแรงไปดูเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คู่จิ้นแห่ง AF8 นี้
เฮ้ย
ค่ะเป็นไงวันนี้คอนเซ็ปต์ก็สีส้มเนาะ
ใช่ครับ
นี่กางเกงส้มเสื้อส้ม
เนี่ยเสื้อส้ม
มีเล็บส้ม
เอ้ย
ค่ะเป็นไงคะมาโชว์หรือมา
วันนี้มาลุ้นรางวัลครับผม ที่เราสองคนมีโอกาสเข้าชิง
อ่านั่นก็คือรางวัล
ครับผม
The Perfect Match ครับ
ก็คือ
หนึ่งคนกรีดได้
คนเดียว
อ่าคนเดียวกรีดได้สองคนกรีด
กรีดได้โซนกรีดตาย
จริงๆกรี๊ดไหมคะสองคนนี้
อะไรนะครับ
จริงๆกรี๊ดไหมสองคู่นี้
กรีดกรีดกรีด กรีดและกรีดกรีด
ค่ะแต่พี่เต๋าตัดผม
ตัดผมครับใช่ครับก็ลองเปลี่ยนดูบ้างผมยาวนะผมสั้นหน้าร้อนผมสั้นก็ตัดผม
เป็นเด็กลิ้มๆดีนะ
เด็กลิมลิมแปลว่าอะไรครับ อ๋อนิ่มนิ่ม ยาวนะครับผม ก็หวังว่าจะชอบนะครับ
ค่ะแต่พี่เต๋าก็เปลี่ยนลุค
เต๋าเปลี่ยนลุคแล้ว Kacha
อ่าพี่กระชาเหรอ
ใช่ ครั้งที่เราเจอครั้งล่าสุด หัวจะไถข้างนึง แต่ตอนนี้ไม่ไถแล้วสองข้างเท่ากันแล้วครับ
แล้วเป็นไงคะชอบไหมคะ
ก็โอเคครับ กลับมาเป็นทรงเดิม
สีแสบไปไหมคะ
ก็อันนี้ก็เป็นอภินันทนาการจากพี่ๆวันทูทีโซนะ
อ๋อ
ที่เขาให้ยืมมาใส่
บอกชื่อมาเลยของใครคะ
พี่กิต
พี่กิตครับ
ว่าละ ค่ะว่าคู่เรานี่มัน perfect match ตรงไหนคะ
อ่าอะไรว่าแบบ เราเป็นคู่หูกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะมี แฟนๆที่เขาแบบว่า
เชียร์
เชียร์ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเชียร์สองคนนี่ก็คือคนนี้ไปทางไปงานอีกงานหนึ่งคนนี้ก็จะมีแฟนคลับอีกกลุ่มตามไปก็จะแบ่งแบบกลุ่มไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอมารวมกันปุ๊บเขาก็จะมารวมกันอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจผิดว่าคู่จิ้นคือคู่แฟนน่ะ
คู่จิ้นคือคู่แฟน
เออบางคนเข้าใจผิดอธิบายหน่อยค่ะ
อ๋อมันก็ได้หลายแบบอะครับผมแต่ว่าแบบเรานี่ก็เป็นแบบเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเป็นแบบเพื่อนสนิทกันเขาเลยแบบว่าเชียร์ว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าดูเฮฮาตลกโปกฮาดีอะไรเงี้ยครับ
ว่าไม่ได้เป็น
โอ้ไม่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 
เราสองคนชอบผู้หญิงครับผม
กระชา อ้วกเลยทีเดียว
<laughs>
ละครเมื่อไหร่ได้ดูคะ
อ่าวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับผมทางช่อง True Series ครับ Asian Series ครับผมก็ วันพฤหัสศุกร์ใช่ครับตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปครับผมใช่ครับก็เดือนหน้าก็ได้จะได้ดูกันแล้วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ของ Kacha ก็เมื่อวานเพิ่งปิดกล้องสถานีรักพักลบไป เข้ามาเดือนหน้าใช่ไหมครับ ของผมเดือนหน้าจบครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เออเมื่อไหร่จะมีละครคู่กันอะไรเงี้ย
ก็ยังยังยังตอนนี้ยังไม่มีครับผมก็ยังยังแยกๆกันทำงานกันอยู่ครับ แต่ว่าอนาคตยังไม่แน่นอนนะครับ ถ้าแฟนๆยังสนับสนุนพวกเราอยู่แน่ๆอาจจะมีผลงานด้วยกันนะ ครับ
รอลุ้นเชียร์เชียร์วันนี้ก่อนเนาะ
ใช่เชียร์วันนี้ก่อนรู้วันนี้ก่อนครับ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ